สวัสดีค่ะทุกคน คือว่า request กันมาเยอะมากเลยค่ะว่าให้พาไปดูเสื้อกันหนาวเด็กหน่อย คือว่าร้านขายเสื้อผ้าเด็กเกดก็พาไปดูสองรอบแล้วนะคะ รอบนี้ก็คือเสื้อกันหนาว เออ เกดก็เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าเกดอะมาเดินถ่ายหลายวันแล้ว เกดก็เห็นว่าเสื้อกันหนาวเด็กอะค่ะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ ไปไปดูกันค่ะ ร้านขายเสื้อผ้าเด็กร้านนี้อะค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ มีสองชั้นด้วย แล้วก็เสื้อกันหนาวเด็กมุมนี้อะค่ะ ที่ทำให้เกดอะอยากถ่ายเรื่องเสื้อกันหนาวเด็กอะค่ะ มันน่ารักมากเลยอะค่ะทุกคน แต่ว่ามองเข้าไปในร้านไม่มีคนอยู่เลยสักคนนะคะไปขอเขาถ่ายอะยืนอยู่สักพักหนึ่งแล้วอะค่ะ ไม่เห็นมีคนเลยอะค่ะในร้านอะด้วยความที่อยากถ่ายร้านเขาอะก็มานั่งรอหน้าร้านเขาอยู่ตั้งนานแล้วอะก็ยังไม่มีใครมาสักคนเลยอะค่ะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนกันน่ะ ร้านก็ออกใหญ่โต ถ้ามีคนมาซื้อของเนี่ยจะทำยังไงคะเนี่ย แต่ว่าสินค้าร้านเขาอะค่ะ มีแต่สวยๆดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ
មានខ្លាចវាយទេខ្លាចអស់អី ថតមានការអនុញ្ញាតពីគេក៏ថត
น่ารักดีนะคะ เจ้าของร้านไม่อยู่ อันนี้อะค่ะที่เกดมาถ่ายเกดว่ามันน่ารักดี ถ่ายไปแล้วรอบนึง อ้าว เจ้าของร้านไม่อยู่อะค่ะ อืม น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะของเด็ก โอ้ยร้านนี้ค่ะ ที่เกดเคยมาซื้อสกินนี่จำได้ไหมคะเขาก็มีเสื้อผ้าเด็กนะ นี่ค่ะมีสีชมพู ข้างบนเป็นสีดำค่ะ ไซส์ใหญ่นิดนึง คิว อาร์ code นะคะ อันนี้เกดเคยขอไป น้องเขารู้จักเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าเด็กร้านที่เกดบอกว่าเยอะๆอะเขาจะพาไปหา อุ๊ยจ้ะร้านนี้น่ารักนะคะ ร้านนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้าเด็กที่เกดอ่ะ ก็เคยขอคอนแทคไปแล้วนะคะ ถ้าไปดูในคลิปร้านขายเสื้อผ้าเด็กก็จะมีนะ เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในตลาดเบญจวรรณนะคะ ร้านนี้จำได้ไหมคะ นี่ เสื้อผ้ากันหนาวเด็กเยอะมาก อ๋อสรุปอะค่ะเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายค่ะ มีร้านที่ตลาดเบญจวรรณนะคะ ไม่ให้เกดถ่ายเยอะนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ที่ซอยหนึ่งเขาเห็นเกดแล้วเขาก็บ่นว่ามาถ่ายอีกแล้ว อุ๊ยรถเยอะ ในความคิดของเกดอะค่ะ ก็คือการที่เกดมาถ่ายร้านเขา เกดก็ทำประโยชน์ให้ร้านเขา เหมือนได้โฆษณาให้ร้านเขาอะค่ะ แพนด้าค่ะ น่ารักมาก วันนี้ค่ะ รู้สึกไม่ค่อยมีกำลังใจเลยค่ะ โดนว่า เดินมาสามซอยอะค่ะ ก็เลยคิดได้ว่า เขาอาจจะกำลังบ่นคนอื่นอยู่ก็ได้ แล้วเกดเดินผ่านพอดี วันนี้โดนปฏิเสธไม่ให้ถ่ายมาสองร้านแล้วค่ะ ร้านเนี้ยค่ะ เกดเคยมาถ่ายแล้ว เรื่องเสื้อมีฮูดนะคะ เขาก็มีเสื้อกันหนาวเด็กเยอะแยะเลยนะคะ น้องร้านนี้ค่ะ ดูท่าทางใจดีนะคะ เจ้าของร้านก็สวยนะคะ ลายดอกไม้หวานมากเลยค่ะ เสื้อกันหนาวเด็กค่ะทุกคน เวลาที่เกดมาถ่ายคลิปอะค่ะ เกดก็สุ่มขอคอนแทคอะค่ะ บางคนได้ผลประโยชน์ บางคนเสียผลประโยชน์ เกดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วถ้าร้านไหนอะอยากให้เกดไปถ่ายนะ ก็เรียกเกดได้เลยนะคะ เกดยินดีค่ะ อย่างนี้มีขายส่งไหมคะ
ขายส่งครับ
อ๋อ ขายส่ง ชุดว่ายน้ำเด็กน่ารักน่ารัก
โอเค
ชมพู อันนี้ค่ะเป็นเบอร์โทรร้าน
ใช่เบอร์โทร ติดต่อ
อันนี้คือเก้าสองหกใช่ไหมคะข้างหลัง
ใช่ครับ
ศูนย์แปดหกแปดสี่แปดเจ็ดเก้าสองหกค่ะ
แปดสี่แปดเจ็ดเก้าสองหก ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ร้านขายเสื้อผ้าเด็กร้านนี้ก็มีเสื้อกันหนาวเยอะแยะเลยนะคะ ร้านนี้เกดเคยมาถ่ายแล้วในคลิปเด็กค่ะ ชมพูน่ารักมากเลยค่ะ ทุกคนคะชุดนี้น่ารักมากเลยอ่ะ สีชมพูก็น่ารัก เกดก็แวะมาซื้อเสื้อค่ะ ตัดสินใจไม่ได้ว่าเอาสีไหนดี
เอาตรง
เลกกิ้งเด็กน้อยสี่ตัวร้อยค่ะ น่ารักน่ารักอ่ะ โอ้โห สีสัน อ๋อ เด็กๆอ่ะ ชอบใส่สีสีเนาะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดขอจบเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ